แต่ละราศีนะคะในปี 2568 เป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นราศีที่ต้องเตือนอีกราศีหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมอะคะ
สุขภาพมาเป็นเรื่องแรกที่ต้องพูดถึง
ค่ะ
คุณอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทอย่าคิดว่าอายุน้อยจะไม่ป่วยอะไรดีเราก็ต้องบอกว่าดี อะไรที่เตือนเราก็ต้องเตือนมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของงานเนี่ยเยอะจะทะเลาะกับเจ้านายระวังอย่างเดียวคือดวงคุณดีแต่คุณจะมีปัญหาเรื่องศัตรูคนอิจฉานี่น่ากลัวนะพร้อมที่จะโกหกใส่ร้ายนินทาให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้มากเป็นพิเศษ
ค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force
คุณผู้ชมค่ะ โอ้ตายแล้วกล้องกำลังหลงอยู่พอดีเลยค่ะกับรถคันนี้เลยนะคะ Isuzu Mu X The Next Peak ค่ะทั้งดีไซน์รอบคันที่เรียกว่าเท่ทรงพลังมาพร้อมกับล้ออันรอย 20 นิ้วถ้าไม่หลงคันนี้จะหลงคันไหนแล้วคะคุณผู้ชมคะกับ Isuzu Mu X The Next Peak ค่ะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนในวงการบันเทิงมีข่าวเยอะมากๆเลยอะ
2517 ที่ว่าแรงๆเนี่ยเด็กๆนะ ปี 2518 เนี่ยดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายพร้อมกันในเดือนเดียวนะเป็นปีที่ดวงจะมีการพลิกผันอย่างรุนแรงเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเกิดราศีไหนในปี 2518 เนี่ยได้รับผลแน่นอน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เผือกร้อนตอนบ่ายนะคะเริ่มต้นปีใหม่นะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะแต่ว่าคือจะบอกว่าจริงๆสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วอ่ะเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าไล่ลำดับความเฮงนะของแต่ละคนแบบแต่ละราศีไปแล้วหลายคนอยากรู้ว่าอ้าวแล้วปีนี้ล่ะเราจะมีดวงเป็นยังไงบ้าง
ใน12ราศีก่อนอื่นค่ะให้คุณหมอช้างนะคะอาจารย์หมอช้างของเราเนี่ยอวยพรปีใหม่ก่อนเลยคุณหมออวยพรปีใหม่นิดนึง
ใช่
2568 นะครับเป็นปีมะเส็งก็ขอให้แฟนๆรายการเผือกร้อนตอนบ่ายลุกขึ้นฮะไม่ได้ใส่บาตร ให้แฟนๆรายการเผือกร้อนตอนบ่ายทุกคนเนี่ยนะครับมีสุขภาพนะครับทั้งกายและใจที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดที่ดีที่ชอบเนี่ยก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาเฮงๆตลอดปี 2568 นี้ครับ
ค่ะ คุณบูมอวยพรนิดนึง
ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรสมปรารถนานะคะขอให้ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะ
ค่ะพี่ก้องนะคะขอบคุณมากๆคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ดูรายการผลรัฐบาลใครดูรายการนี้ก็ขอให้เฮงให้รวยขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ช่วยเหลือดูแลเราขอบคุณจริงๆมีความสุขมากๆนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่านะคะเดี๋ยวจะให้หมอช้างเนี่ยนะคะมาอัปเดตแต่ละราศีเลยนะคะว่าแต่ละราศีเนี่ยในปี 2568 ปีมะเสงเนี่ยเป็นยังไงบ้างไอ้ที่ชงไม่ชงจะราศียังไงร้อนเนาะ
เข้าเถอะไป เขาตีกองเรียกเราแล้ว
ป่ะเข้าไปข้างในค่ะเขาตีระฆังให้เข้าไปแบบว่าสักการะบูชา
ป้า พิธีกรมืออาชีพเร็ว
ถามเลยก่อนเลย
ถามอย่าให้เหมือนรายการอื่นเขานะ
รายการอื่นเราไม่ถามเลยเวลาตกฟากไหนดีสุด
โอ้โห มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีนะคะในปี 2568 เป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ราศีแรกเลยค่ะ
เอาราศีได้ดี
กรกฎ
เอาทำไมคุณไปเรียงอย่างนั้นเนี่ย
<laughs>
นี่เป็นพิธีกรที่ไม่เหมือนรายการทำไม่เหมือนรายการอื่น
ไม่เหมือนอะไรกันอื่น
อ้าวกรกฎเลยไม่เพราะยังไม่ได้พูดถึงเหมือนกันนะ
อ่ะ ราศี กรกฎก่อนแล้วกรกฎ
นะครับนี่เห็นไหม
คุณจะมาดูแบบกกไล่ไปไม่ได้นะ
ไม่ได้
ราศีกรกฎเนี่ย เอาจริงๆนะ เป็นราศีที่ต้องเตือนอะไรดีเราก็ต้องก็บอกว่าดีอะไรที่เตือนเราก็ต้องเตือน
ค่ะ ด้วย
หนึ่ง เตือนเรื่องงานเพราะว่าเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของงานเนี่ยเยอะ
อ่า
อืม
จะทะเลาะกับเจ้านายจะทะเลาะกับผู้บังคับบัญชา
อ่า
อืม
หรือถ้าไม่ทะเลาะเนี่ยเขาจะมองเราด้วยสายตาแปลกๆดังนั้นเนี่ยใครราศีกรกฎเนี่ยถ้าทำงานประจำอยู่หรือว่าเป็นงานที่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเนี่ย
อืม
ก็คงต้องเปลี่ยนวิธีการ approach การ
การเข้าหา
พูดถึงการ
อะไรอย่างงี้
อืม
เจอกันหรือการสื่อสารอะไร
อืม
สมัยคือกรกฎเนี่ยโดยปกติเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้ว
อืม
แต่เขาเป็นคนดื้อเงียบใครราศีกรกฎเนี่ยก็ฝากเตือนในช่วงครึ่งปีแรก
อ่า
และเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่แต่ ครึ่งปีหลังเนี่ยดวงกรกฎจะดีมากดาวที่เป็นมหาอุดเนี่ยจะมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ
โอ้โห
คือแบบเป็นม้าตีนตายมาแรงแซงโค้ง
พอหลังจากผ่านจากมิถุนาเข้ากรกฎาปุ๊บกู
โอ้โหเหมือนมากนะครับนะเนี่ยใครราศีกรกฎเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
กรกฎต่อไปค่ะ
ต่อไปราศีมีน
ราศีมีนนี่เป็นราศีที่ต้องเตือนอีกราศีหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมอะคะ
เพราะว่า ดาวเสาร์ทายทุกโศกให้ทายที่ดาวเสาร์เข้าราศีมีนคือมีนเนี่ยปี67ที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอพระราหูนะ
อ่าฮะ
พระราหูออก
ค่ะ
แต่ดาวเสาร์เข้าดาวเสาร์เนี่ยแหมมัน
แรง
ไม่ค่อยถูกกับราศีมีน
โอ้โห
อ่
อัน
แต่ว่า
า
นี้
เขาจะต่อเนื่องอีกนะเนี่ย
พูดกันตรงๆนะครับนะเนี่ยสุขภาพมาเป็นเรื่องแรกที่ต้องพูดถึง
ค่ะ
นะครับ
มีน
ใครที่ยังไม่ป่วย ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น คุณอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทอย่าคิดว่าอายุน้อยจะไม่ป่วย อย่าคิดว่าฉันแข็งแรงดีไม่เคยเข้าโรงพยาบาลจะไม่ป่วยอันที่สองคือดูแลเรื่องการเงิน
ทำไมคะ
เพราะเขาจะถูกโกง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครราศีมีนเนี่ยก็ย้ำก่อนว่าเวลามี SMS ให้คลิกลิงก์อะไรขึ้นมา
เออ
อย่าไปคลิกลิงก์
เวลาใครชวนไป
เซ็นค้ำประกัน
ลงทุน
ลงทุนชวนไปเปิดบิลหาสมาชิกก็ย้ำเรื่องนี้นะครับแต่อย่างที่บอกคือพอครึ่งปีหลังปุ๊บมาดวงดาวมันเริ่มมันพลิกไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับมันก็เลยส่งผลให้ราศีมีนเนี่ย ดาวเสาร์มันจะขยับออกจากราศีมีนไปชั่วครู่
อ่า
ก็ครึ่งปีหลังก็หายใจหายคอได้แล้วก็
อ่า
ดาวประจำตัวกลับมามีพลัง
อ่า
เหมือนมีแรงต่อสู้
ราศีกัน
ไอ้บูมนี่เป็นอะไรเนี่ย เอาแต่ราศีที่เตือนมาทั้งนั้นเลย
อ่า
กันเนี่ยเป็นราศีที่อยู่เขาเรียกว่าสัมพันธ์มีมุมสัมพันธ์กับราศีมีน
อืม
ดังนั้นพอมีนมันโดนพระราหูกันก็โดนไปด้วยในปี67ที่ผ่านมาปี68มีนโดนดาวเสาร์
อืม
กันก็โดน ดาวเสาร์ไปด้วยแต่นิดเดียว
แต่ว่า
ว่า โอเคเรื่องงานเขายังโอเคอยู่ คนราศีกันเนี่ยจะได้ทำงานที่แบบโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่กว่าเดิมการเงินยังพอโอเค ดังนั้นเนี่ยใครราศีกันอย่าไปกังวลนะครับดังนั้นชาวราศีกันเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมนะครับโอกาสแห่งความสำเร็จหรือว่าโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพอิสระ มันเหมือนแบบมีงานใหญ่ๆ
เข้ามาให้
หรือออเดอร์ล็อตใหญ่ๆ นะครับ
นี่คือราศีกันแล้วที่ไม่ดีที่เตือนอ่ะ
ราศีกัน ที่เตือนคือเตือนเรื่องความรักครับ
ทำไมอ่ะ
คือเขาเป็นราศีที่มีโอกาสคือกันเนี่ยโดยพื้นฐานก็มีคู่ยากยิ่งมาเจอปี68เนี่ย คือไม่ได้ห้ามให้มี แต่มีแล้วก็ มีสติคู่กันไปด้วย นะครับบางทีไอ้ดาวเสาร์ที่เข้าเรื่องความรักเนี่ยมันส่งผลเรื่องของความผิดหวังเสียใจอะไรเหล่านี้เข้ามานะครับ
ก็สรุปว่าราศี
งานดี
งานดีเงินโอเคพอใช้ได้
เงินโอเค
นะแต่ความรักไม่โดน
ต่อไป
เรียนมุกไปมุกมาจะดีหรือหมอ
ราศีมังกร
นะครับ ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่การเงินแข็งแรงคือสมัยก่อนเนี่ย เวลาเจอดวงดาวแบบนี้เขาจะมีชื่อเรียกว่า ราหูค้นทรัพย์
อ๋อเหรอ
แล้ว
คืออะไรอะคะ
คือมันเป็นศัพท์เทคนิค
ก็มันก็ชื่อตรงแล้วพระราหูค้นทรัพย์
คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเจอดาวพวกนี้มันเป็นแต่การเสียเงิน เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ย มันไม่มีการลงทุนนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย มันเริ่มมีสิ่งเหล่านี้เข้ามา ดังนั้นเนี่ยจะไปบอกว่ามังกรต้องเสียเงินเนี่ย บางทีเขาไปเสียเงินกับ ไอ้นู่นไอ้นี่ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อการลงทุนก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
ก็คือเรื่องเงินดี
แต่ที่สำคัญคือพระราหูที่เข้ามาเรื่องการเงินนะไม่ได้เข้าราศีมังกรนะเรื่องการเงินเนี่ยส่งผลดี ให้เกิดความมั่นคงที่ดีในชีวิต
โอ
เรื่องการเงินเรื่องงานมังกรถึงเวลาเปลี่ยนแปลง
้
คุณจะเป็นราศีที่มีความตั้งใจมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะเฮ้ยปีนี้ ทำอะไรใหม่ดีกว่านะครับ แล้วก็เป็นอันใหม่ที่แหวกแนวเลย ระวังอย่างเดียวคือดวงคุณดีแต่คุณจะมีปัญหาเรื่องศัตรู
มังกรเนี่ย
คนอิจฉา นี่น่ากลัวนะคนอิจฉาเนี่ยพร้อมที่จะโกหกใส่ร้ายนินทานั้นเนี่ยใครเกิดราศีมังกรเนี่ยให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้มากเป็นพิเศษ
คุณอิจฉาแบบไหนอ่ะ
อ้าวคือคุณง้องคนที่อิจฉาแล้วเนี่ยบางทีเขารวยกว่าเราเขาก็อิจฉาเราได้นะ นิยามคนอิจฉาคือคนที่เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เอาเตือนเรื่องสุขภาพอันหนึ่งยังไม่ได้พูดถึงเตือนเรื่องสุขภาพเตือนเรื่องศัตรูแต่งานจะมีเส้นทางใหม่ๆเงินหมุนเงินเยอะ แต่ส่งผลลัพธ์ในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินที่ดีใครอยากจะมีแฟนไปรอปลายปี มังกรจะติดอันดับราศีดวงดีในช่วงปลายปีเรื่องของความรัก
เผือกร้อนตอนบ่าย
ราศีพฤษภอ่ะพฤษภอ่ะพฤษภไปแล้วอ่ะราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่
พฤษภ เงินดีเงินดี
ดีต่อเนื่องนะแต่68เนี่ย เน้นเรื่องหลักเลยคือเรื่องเงิน นะครับจังหวะดวงดาวการเงินเนี่ยแข็งแรง เป็นเงินที่มาจาก ในดินแดนที่ไกลหน่อย
เมืองนอกอะสิ
สมมติว่าคุณก้องบอกเอ้ยจะไปขายหมูปิ้งหน้าปากซอยเนี่ยไม่ได้
ต้องขายหมูปิ้งที่
อาจจะ
ต่างประเทศ
ข้ามเขตไปจังหวัดไกลๆหรือว่าต่างประเทศไกลๆอะไรเงี้ยดังนั้นใครเกิดราศีพฤษภแล้ว คุณมั่นใจว่าธุรกิจหรืองานที่ทำเนี่ยมันมีโอกาสมีรายได้มีแหล่งที่มา จากต่างจังหวัดจากต่างประเทศเนี่ย โอกาสรวยมีเข้ามาการอันที่สองของพฤษภคือไม่ใช่รายได้อย่างเดียวด้วย โชคลาภก็มี
โอ้โห
คือพฤษภเนี่ย เน้นปังๆทั้งรายได้ทั้งโชคลาภ2อย่างเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยใครราศีพฤษภก็เน้นว่าเรื่องโชคลาภดีความรักไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะเริ่มในปีที่ผ่านมาแล้วปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ สานสัมพันธ์คบกันต่อเนื่อง
โอ้พฤษภนี่ถือว่าเฮงนะ
ถือว่าเฮง
พฤษภนี่เฮงนะ
ถือว่าดีเลย
ต่อ
ต่อมา
ราศีสิงห์
ราศีสิงห์เนี่ยปี67เนี่ยพระเสาร์เข้า68ดาวเสาร์ออก และพระราหูเข้า
เอ้า ผัดเปลี่ยนเข้าโอ้ my god
นะครับแต่มันเป็นการเข้าที่ให้ผลดีเรื่องการเงิน
อ้าว
นะครับดังนั้นเนี่ย ใครที่เป็นแบบสายนักลงทุนนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยการลงทุนเนี่ยจะทำให้เกิดความงอกเงยที่ดีในชีวิตทีนี้พอพูดเรื่องลงทุนเนี่ยคนก็จะมองหลายปัจจัยนะลงทุนมันเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องใหญ่
ซื้อทองก็ได้อะ
ใช้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ บางคนทั่วๆไปเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นน่ะ มันก็อาจจะเป็นการเปิดร้านขยายสาขา มีผลิตภัณฑ์ใหม่สมมติเราขายเสื้ออยู่อาจจะมีเสื้อแบบใหม่สีใหม่เข้ามาเยอะขึ้นในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีสำหรับราศีสิงห์แน่นอนแต่ว่าอันนึงที่ยังคงต้องเตือนก็คือเรื่องของความรักนะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าจะพระเสาร์พระราหูเนี่ย มันไม่ค่อยให้ผลดีเรื่องของความรักเท่าไหร่
ไม่ดียังไงคะ
มันเป็นความรักที่แตกต่างกันเกินไปบางทีอาจจะคนละเชื้อชาติศาสนาดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าความแตกต่างไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรัก คุณก็มีได้สิงห์สรุปให้ฟังก่อนคืองานดี การเงินดีมีโชคลาภนะครับเตือนอย่างเดียวคือเรื่องความรักที่ต้องระวัง
ความระวัง
ค่ะต่อไปราศีกุม
ราศีกุมเนี่ย คู่กับราศีสิงห์เมื่อสักครู่ นี่คือเจ้าภาพของพระราหูแต่ย้ำก่อนว่ากุมเนี่ยไม่กลัวพระราหู
อ้าวสู้กันเหรอ
เพราะว่าคือดาวแต่ละดวงเนี่ยเขามีบ้านเกิดของตัวเอง ไอ้ราศีกุมเนี่ยเป็นบ้านเกิดของพระราหู
ค่ะ
พระราหูเนี่ยเกิดมาจาก
ท่านเกิดพระราศีกุม
ราศีกุมนะเนี่ย Welcome home
อ๋อ yes
มากลับมาบ้านปุ๊บเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ย
ต้อนรับอย่างดี
พ้นจากดาวเสาร์ไปแล้วเนี่ยชีวิตสบายแล้ว
อ้าวแสดงว่าดีสิ
ดีสำหรับผมเนี่ยถือว่าอย่างที่ย้ำว่าโลกแห่งเงา
อืม
ออนไลน์ต่างประเทศจะเล่น แอปพลิเคชันอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
คุณจะมีโอกาสและดูไว้เลยว่าเนี่ยต้นปีเนี่ยไปหาซื้อกระเป๋าเดินทางเลย เพราะปี68จะเป็นปีที่เดินทางเยอะมาก
อืม
โอ้โหเป็นดาวที่ราศีแบบเวลจะโอ้เฉลิมฉลองความกลับบ้านเลยนะ
ใช่ ถ้ามักสมัยก่อนเนี่ยราหูเข้าคนจะกลัวนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยราหูเข้าเนี่ยกลับกลายเป็นผลดี
กลุ่ม enjoy เลย แต่การเงินดีใช่ไหมคะ
การเงินดีการเงินดีแต่เตือนสุขภาพเตือนนะครับนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไงพระราหูมันก็จะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า ค่ะ
โอ้
โรคที่ต้องเอ็กซเรย์ใครที่เกิดราศีกุมเนี่ยก็เน้นเดินทางเยอะ
เออ
ค่ะ
ต่างประเทศเยอะนะครับดูแลสุขภาพมากขึ้นดวงดาวการเงินแข็งแรงนะครับเพราะว่าดาวการเงินของราศีกุมเนี่ยนะครับ
อ่า
ภาษาดวงเนี่ย มันคือดาวพฤหัสแล้วดาวพฤหัสเนี่ยในช่วง ต้นปีนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็ให้มั่นใจว่ายังไงการเงินยังดี
ดี
นี่
อยู่แน่นอน
ราศีตุล
ราศีตุลเป็นราศีที่ชีวิตเนี่ย มีเส้นทางที่ชัดเจนใช้คำนี้เส้นทางชีวิตเนี่ย คือดาวก่อนนี้มันบางทีดาวบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ไม่ดีคือมันขึ้นขึ้นลงลงแต่ตอนนี้
อืม
มันเป็นกราฟขาขึ้นของราศีตุล
อ่า
นะครับขาขึ้นที่ว่าเนี่ยหนึ่งก็คือ ชื่อเสียงการเป็นที่รู้จัก ใครที่ทำงานประจำคุณก็จะเหมือนเจ้านายไว้ใจมีการโปรโมทเลื่อนตำแหน่ง
เออ เออ
ได้รับรางวัลประกาศนียบัตร
เออ
คนที่เป็นอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า ลูกค้าก็จะมากดไลค์ในเพจคุณเยอะขึ้นหรือใครที่แบบตั้งใจในเรื่องของการหาความรู้ใหม่ๆการเรียนต่อศึกษาต่อ ราศีตุลก็จะเป็นเรื่องที่ดีรวมไปถึงเรื่องความรักที่เราพูดไปด้วยนะ
เออ
ว่าเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นเจอคนที่ใช่เจอตัวจริงคือจริงตุลเนี่ย มันดีในภาพรวม
อืม
มันอาจจะไม่ได้เด่น
อะไรเลย
อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
แต่ดีรวมหมด
แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดของราศีตุลก็คือ กราฟชีวิตที่มันขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแต่หลังจากเนี้ย
อืม
มันจะค่อยๆทะยานขึ้นไป นะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่ออกสตาร์ทในปี68ได้ดีแล้วก็ยัง
สวยงามและดีไป2 ปี
ยิงต่อเนื่องมีหลายปี
น้ำผลไม้ดีโด
ราศีต่อไปราศีเมษ
นะครับ
เมษ
ราศีเมษเนี่ยเน้นเรื่องของการเจรจาค้าขายอาชีพ
ปากเป็นสี
ถูกต้องนะครับอาชีพที่เป็นเซลล์พ่อค้าน้อยหน้าตัวแทนพูดคุยเลยเยอะเนี่ยส่งผลดีมากในปี68นี้
นักร้องก็ได้สิ
นักร้องก็ได้ศิลปินนักร้องนักแสดงพิธีกรนะครับเซลล์อะไรพวกนี้
ได้หมด
จะส่งผลดีนะครับแล้วก็
อืม
เมษเนี่ยจริงๆถ้าครึ่งปีหลังนะโชคลาภเขาปังมาก
โอ้โหจริงเหรอ
เหรอ
ถ้านับเฉพาะครึ่งปีหลังนะ
อ๋อ
ราศีที่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโชคลาภเนี่ยคือผู้ที่เกิดราศีเมษครึ่งปีแรกเป็นเรื่องงานเรื่องการเจรจา
อ่า
สิ่งใดที่แบบ เป็นเรื่องการสื่อสารพูดคุยสมัครงานก็ได้นะ
อ่ะ
บางคนอยากจะสมัครงานเพราะว่าเมษมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะครับอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานอะไรใหม่ๆเนี่ยรีบไปยื่นใบสมัครซะนะครับเพราะว่าพอดวงเจรจาดีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรับเราทำงานสอบสัมภาษณ์ทำข้อตกลงทั้งหลายก็จะมีข่าวดีเข้ามาราศีพิจิกเนี่ย
อ่า ของฉันเอง
เป็นราศีที่ เราให้คะแนนดีในปี
เอาเรื่องซวยก่อน
67
พี่จิกซวยอะไรบ้างซวยเอาซวยเพราะราศีบูมอยากรู้ซวย
พิจิกอ่ะครึ่งปีแรกอ่ะมันมีเรื่องเสียทรัพย์ก้อนใหญ่
สวยมาก
เสียทรัพย์ก้อนใหญ่เฉยเรียกให้มันดี
อ่า
นะเนี่ยจะลงทุนจะทำอะไรซื้อรถซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้อที่ตกแต่งร้านใหม่อะไรเงี้ย ในช่วงครึ่งปีแรกอ่ะ
ครึ่งปีแรก
ทำเลย
ก็จะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าไหนๆมันต้องเสียเงินแล้วก็เสียไปในสิ่งที่มัน
ดี
ที่เราวางแผนไว้ดีกว่า
อืม
เรื่องความรักครึ่งปีแรกก็ไม่ค่อยดี
อ๋อ
นะครับมันเหมือนมีความไม่มั่นคงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่พอครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
โอ้พิจิกเนี่ยเหมือน เปลี่ยนเป็นคนละคนนะพิจิกเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ย
อ่ะ
ดวงก้าวหน้าดวงปังดาวเอาศัพท์เทคนิคหน่อยเดี๋ยวหาว่าไม่รู้อีกพบดาวพฤหัสเข้าภพสุภะเป็นมหาอุดเนี่ย หมายถึงเรื่องของสุภะนี่คือความเจริญก้าวหน้าชื่อเสียง
โอ้โหบูมเอ้ย
พิจิกอ่ะมันเจอดาวมฤตยูมา 2-3 ปีนะมันก็ยังอยู่มฤตยูมาอยู่7 ปีแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเน้นว่าครึ่งปีหลังก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงทางเรื่องการเงินและก็ในเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องชื่อเสียงด้านการทำงานธนูเนี่ย
ค่ะ ดีมากๆ
เอาครึ่งปีแรกก่อนเนี่ยก็ยังมีประเด็นในเรื่องของไม่ใช่ครึ่งปีแรก ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี67เนี่ย
ค่ะ
มีประเด็นเรื่องอุปสรรคปัญหาศัตรูคือมันมีเรื่องบางอย่างที่แบบทำให้ทำอะไรยากแต่ว่าพอปี68ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยดวงดาวแห่งความเมตตาเข้ามาลูกค้าเมตตา มาติดต่อค้าขายกับเราผู้ใหญ่เมตตาหรือคนรักคนเมตตา เป็นราศีที่มีณเมตตาให้ดีโอกาสสละโสดได้แต่งงานได้คนมาช่วยเหลือ support ทำให้เกิดความก้าวหน้าที่ดีในชีวิตทั้งเรื่องของการทำงานเรื่องของความรัก
โอ้โห
แต่ว่าธนูเนี่ยอยากให้ตุนไว้เยอะเพราะว่ามันเป็นราศีที่ยังดาวมันยังไม่นิ่งนะคือมันไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกหลายปีคือมันจะมาแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวมันก็
ก็คืออยากให้เก็บไว้ก่อนเลยได้ก็เก็บได้ก็เก็บได้ก็เก็บ
อะไรที่กอบโกยได้เนี่ยให้ราศีธนูทำให้เต็มที่เพราะว่านี่เป็นนาทีทองแล้วก็เป็นปีที่ทำให้เราลืมตาอ้าปากดวงชะตาพลิกฟื้นจากปี 2017 เนี่ยมา 68 เนี่ยเป็นปีที่ดีมากเลยทีเดียวครับ
อ่ะ
โอ้
สุดท้ายราศีเมถุน
เมถุนเนี่ยต้องบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวหมออย่าเพิ่งบอกราศีต่อไป
เพราะว่ากล้องขออนุญาตนิดนึง
ฮะ
อยากรู้ว่าคนคนนี้ใจเฮงหรือไม่เฮงเดี๋ยวขอไปหาเขาก่อนแป๊บเดียว
ใช่ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม
ข่อทักดวงแม่เลยเพราะเมื่อกี้บุมเพิ่งเจอหมอช้างมา
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
หมอช้างบอกว่าแม่ราศีอะไรนะ
กัน
ราศีกันปีนี้เนี่ยนะคะ ปี 2568 เนี่ยนะคะ แม่อาจจะต้องมีการเปลี่ยน แต่เปลี่ยนนี้หมายถึงอาจจะเป็นงานที่โปรเจกต์ใหญ่ขึ้น
โอ้โห
ยิ่งใหญ่ขึ้น
อ๋อ
จริงเหรอ
แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น
นี่ไง
พี่ปุ้ยนี่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่4สัปดาห์แรกของปี68เลย
ค่ะ
มันเพิ่มขึ้นทุกอย่างเลยอายุก็เพิ่มขึ้นอีกไม่กี่ปีจะ50แล้วเนี่ย
ยุ แต่ก่อน เลข5น่ากลัวสมัยก่อนบอกเลข5เลข5นึกว่าเป็นย่าเป็นยายอย่าไปคิดอย่างนั้น
อืม
สมัยนี้แบบว่าคนสูงวัยเนี่ยมันยืดอายุออกไปอีก
อืม
บางคนอ่ะ65ยังไม่เกษียณเลยและยังดูเป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรงสุขภาพดีถ้าเราเลข5เลข6อยากจะบอกคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านใครก็ตามทำงานบ้านอยู่หันมาดูหน้าจอเลยอยากจะบอกว่าอย่าไปยอมแพ้เราเนี่ยสามารถทำตัวเราให้ดูดีได้ในแบบของเราจะบอกว่าตอนที่ทรุดโทรมมากๆก็เพราะว่ามันมีหมดเลยทั้งริ้วรอย
ถูก
อืม
ทั้งรอยหมองคล้ำเลยแต่ส่วนตัวที่เลือกพูดถึงไทรลาจีน่ากระปุกแดงเอาง่ายๆเลยไม่ใช่แต่เพราะตัวปุ้ยเขาน่าเชื่อถือเพราะเขาอยู่มานาน15ปีคุณผู้ชมรู้ไหมคะที่อยู่ได้เนี่ยมันยืนยันด้วยคุณภาพของเขาจริงๆ
ถูก
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยเอาแบบพี่นีโน่
โอ้โห
คือสมัยก่อนนี่ต้องบอกเลยว่าปาร์ตี้สายปาร์ตี้ต้องพี่โน่เลยพี่โน่ตอนนั้นอะที่เราเห็นภาพเนี่ยโทรมมากๆแล้ว
ปาร์ตี้
จริง
มีอยู่ช่วงหนึ่งออกไปทำไร่ทำสวนด้วยใช่ไหมคะคุณนีโน่ก็เลือกใช้ไทรลาจีน่าแล้ววันนี้คุณผู้ชมดูคุณนีโน่ดูหน้าคุณนีโน่นี่อีก2ปีรับเบี้ยผู้สูงอายุ
โอ้
ตอนนี้ยังจีบสาวๆได้อยู่เลยเห็นไหม
อ่า
10ปากว่าคุณผู้ชมขาไม่เท่าคุณผู้ชมเปิดใจลองเองคืออยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะริ้วรอยคนเราพี่ก้องมันไม่ได้มีเฉพาะริ้วรอยแนวนอนนะแต่ว่าไทรลาจีน่าเนี่ยทำดีทำถึงทั้งริ้วรอยแนวตั้งแนวนอนเลยนะแนวตั้งมีอะไรบ้างก็จะมีหว่างคิ้วมีไหมหว่างคิ้วขมวดคิ้วเยอะๆมีร่องน้ำหมากมีร่องบนปากส่วนริ้วรอยแนวนอนก็จะมีนี่ยิบยิบใต้ตาเห็นไหมคะมีเส้นนี่ตีนกาแล้วก็มีเส้นขวางๆนี่
ค่ะ หน้าผาก
หน้าผาก
หน้าผากแต่ว่าเราจะดูแลยังไงให้มันแลดูเบาบางแล้วจางลงภายใน14วันไทรลาจีน่าบอกว่าทำได้มีเอกสารรับรองค่ะแล้วก็
อ๋อ
เลิศ
โปรวันนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าพลาดไม่ได้จริงๆเพราะว่านานๆจะยอมให้มีนะมากี่รอบหมดทุกรอบค่ะคุณผู้ชมอย่ามัวลังเลนะคะคุณผู้ชมยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดจองก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะปีใหม่คุณผู้ชมอาจจะใช้เงินเยอะไม่เป็นไรวันนี้ขอให้กดโทรจองไว้ก่อนกดโทรจองไว้ก่อนที่หมายเลข1577ค่ะคุณผู้ชมค่ะ1577
ค่ะ
หรือว่า Line @trilagina brand 200 สายนะคะคุณผู้ชมจะได้โปรนี้ไปเลยนี่2กระปุกใหญ่ได้อยู่แล้ว2พกพาเอาไปเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมจะได้ Glass Glow Serum คุณผู้ชมได้ทั้งหมด5ชิ้น5ชิ้นนี้ 10,400 บาทนะคะคุณผู้ชมจ่ายราคาเดิมไปค่ะ 2,990 บาท แล้วคุณผู้ชมลองหารเอา เพราะคุณผู้ชมจะใช้ได้ประมาณ 5 เดือนกว่าๆ เหมือนเราบำรุงหน้าตอนเช้า 15 บาท บำรุงหน้าตอนเย็นอีก 15 บาท จะบอกคุณผู้ชมว่า Glass Glow ตัวนี้มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยแลดูเงาฉ่ำวาว แล้วก็แลดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องคิดมากแล้วนะคะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาจองเลยค่ะ จองให้ทันนะคะ 1577 หรือว่า Line @trilagina brand เหลือไม่ถึง 200 สายแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะได้ 2 กระปุกใหญ่แบบนี้ 2 พกพาได้อยู่แน่นอนแล้ว แล้วก็ Glass Glow Serum ค่ะ 5 ชิ้น คุณผู้ชมจ่ายราคาเดิมเลย 2,990 บาท ดูอย่างพี่คิมสิ ถ้าพี่คิมนี่ของไม่ดีจริงเขาด่าตาย หรืออย่างเชฟป้อมเนี่ยค่ะ เชฟป้อมเนี่ย63 แล้วนะคะทำงานอยู่หน้าเตาแต่ว่าหน้ายังเป๊ะเลยค่ะไทรลาจีน่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่หมายเลข 1577 หรือว่า Line @trilagina brand
พี่ปุ้ยขาขอเพิ่มเพราะกลาสโกไม่ค่อยมา
ใช่ Glass Glow ไม่ค่อยมา
เต็งก็ไม่เคยได้เลยขอเพิ่มสายแบบไม่จำกัดได้ไหมคะ
เดียนก็ไม่เคยได้เลย
จริงๆให้เพิ่มไม่ได้ แต่ว่าเอางี้ก่อนหมดรายการแล้วกันอีก 5 นาทีแบบไม่จำกัดสายแล้วกันนะคะ แต่ต้องรีบโทรจองนะคะ กดโทรศัพท์ของคุณผู้ชมตอนนี้ที่ 1577 หรือว่า Line @trilagina brand แน่นอนคุณผู้ชมจะได้เซตนี้ค่ะ 2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา แล้วก็ 1 Glass Glow Serum ในราคา 2,990 บาท แล้วอย่าคิดว่า 2,990 บาทมันแพง เพราะมันใช้ได้ 5 เกือบ 6 เดือน
ขอบคุณพี่ปุ้ยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยสั่งอะไรกินก่อนเดี๋ยวกลับมาหาขออนุญาตนะไปหาหมอช้างก่อน
ะ
เอาได้
จะไปต่อกันหน่อยเพราะหมอช้างยังมีเรื่องให้เราต่ออีก อ่ะ
โอ้
สุดท้ายราศีเมถุน
ในบรรดาทั้ง 12 ราศีเนี่ย นี่คือราศีที่ดวงดีที่สุดในปี 2568 การงานเนี่ยดวงดาวการงานก็ค่อนข้างจะปังมาก มีโอกาสหยิบจับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหลายอย่างเพราะเป็นราศี
โอ้ยเอาโปรเจกต์เก่าก่อนไหมล่ะ
ที่ผู้ใหญ่เมตตา คนให้ความช่วยเหลือบางทีไม่ได้อยากทำนะ แต่ว่าเอ้ย
ยื่นให้เลย
ช่วยหน่อย อันนี้เมถุนเนี่ยจะมีคือมันเหมือนมีภาระเยอะขึ้นนะแต่มันก็เป็นภาระที่ทำให้เกิดการเงินที่ดีเข้ามาได้เรื่องการเงินก็ถือว่าดีโอเคเมถุนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบโชคลาภอะไรแต่ถือว่าการหาเงินที่ค้างๆอยู่ในปี67เนี่ยยังไง68เนี่ยเดี๋ยวพอเข้าพฤษภาคมปุ๊บคุณจะได้เงิน
ประสบความสำเร็จ ได้เงินเลย
กลับคืนมาส่วนเรื่องความรักนี่ก็หายห่วงอย่างที่บอกคือเขาเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นใครอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆจังหวะในปี68เนี่ยมีดวงดาวที่ดีรออยู่แล้วก็ ย้ำว่าดวงดาวพวกนี้มันจะเข้ามาในดวงเราอะ12 ปีครั้งหนึ่ง
ต้องรีบ
ดังนั้นใครราศีเมถุนเนี่ยถอยชีวิตตัวเองไปดู ว่า12 ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น เราต้องมีการเริ่มอะไรใหม่ บางอย่างและเหตุการณ์นั้นน่ะ จะกลับมาในปี2568นี้ จะเป็นปีที่ดีแห่งการเริ่มต้นเป็นวงรอบใหม่ที่ประสบความสำเร็จของราศีเมถุนครับ
ปังไม่ไหวเอาจริงๆ happy
เป็นเรียกว่านะคะคุณผู้ชมที่ดูก่อนเลยวันนี้ 12 ราศีนะคะสำหรับต้นปี 2568 เฮงใครที่เฮงขอให้เฮงเรื่อยๆเฮงรวยๆเฮงเยอะๆเฮงมากๆใครที่แบบว่าดวงกำลังนิดๆหน่อยๆก็ขอให้เฮงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใครที่ลุ่มๆดอนๆหรืออะไรจะได้มีแนวทางในการใช้ชีวิตไงไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าใช้อย่างระวังใช้ชีวิตอย่างระวัง
คุณหมอ บอกนิดนึงว่าทำยังไงบ้างให้กำลังใจนิดนึงกับคนที่ดวงอาจจะไม่เฮงมาก
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันปัจจัยมีหลายอย่างนะครับทั้งสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรก็ตามแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยมีต้นทุนที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเติมในเรื่องของการทำบุญกุศลสร้างทานบารมีให้กับตัวเรานะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเน้นย้ำตลอดในทุกๆปีก็คือเรื่องของความกตัญญูนะครับมนุษย์เราเนี่ยถ้าหากมีความกตัญญูต่อบุปการีนะครับกตัญญูต่องานที่เราทำนะครับผมเชื่อว่าคุณธรรมข้อนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับทุกๆคนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ที่หมอพูดมาเห็นด้วยทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณหมอช้างด้วยนะคะขอบคุณนะค
คุณหมอทศพร
ขอบคุณครับ
ะ
ศรีตุลาค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมากินร้านอร่อยๆนะคะก็มาที่ร้านนี้ได้นะคะที่อาร์ติซานไดนิ่งนั่นเองนะคะ
ติวานนท์ซอย 3 ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้หมดเวลาของเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วค่ะ
เจอกันใหม่นะคะกับเสาร์หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย